เกี่ยวกับนักดื่มกันนะครับ ในหัวข้อการดื่มไวน์มีประโยชน์จริงหรือไม่ นะครับ ก็เครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์เนี่ย มันก็จะอยู่คู่กับ กลุ่มคนบ้านเราเนี่ยมาอย่างช้านานแล้วล่ะ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ ขึ้นบ้านใหม่งานบวชงานแต่ง ล้วนแล้วจะต้องมีในส่วนของแอลกอฮอล์ตัวนี้ นะครับเข้ามามีส่วนร่วมตลอดเลย นะโดยเฉพาะเหล้า เบียร์ นะครับ แล้วก็มันก็จะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับก็จะเป็นคนกลุ่ม วัยทำงานนะครับก็จะ หันมาสนใจเรื่องของ การดื่มไวน์กันมากขึ้น นะครับ การดื่มไวน์มีประโยชน์อย่างไรนะครับเรามาดูกันนะครับ ไวน์เนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ เป็นกระบวนการที่เกิดจากการหมัก นะครับมีคุณสมบัติโดยเฉพาะนะครับ ไวน์แดงเนี่ยมันจะมีสารอยู่ตัวหนึ่งเรียกว่าสาร แอนตี้ออกซิแดนต์ หรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระนั่นเอง นะครับ แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ย มันมีอยู่ กับตัวไหนบ้างนะครับจริงๆแล้วมันก็มีอยู่กับ ผลไม้บางชนิดนะครับอย่างเช่นองุ่น นะครับหรือว่าบลูเบอร์รี่พวกนี้ นะครับก็ถ้าเรากินในส่วนของผลไม้ตัวนี้มันก็จะมีในส่วนของ สารต้านอนุมูลอิสระ ออยู่ด้วยเช่นกันนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับสำหรับ นักดื่มนะครับ ก็จะต้องดื่มในปริมาณที่มันเหมาะสม นะครับแล้วก็การดื่มเนี่ย ถ้าจะให้ดีก็มีการออกกำลังกายควบคู่ กันไปด้วยนะก็จะเกิดผลดีกับร่างกายเช่นกัน นะครับ จากการ ผลการวิจัยนะครับของทางสหรัฐอเมริกานะครับ ก็จะพบว่า คนที่เป็นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีการดื่มไวน์เนี่ยก็จะมีประโยชน์นะต่อร่างกายโดยเฉพาะ คนที่ดื่มนะครับในระดับปานกลางเนี่ย ก็จะมีความเสี่ยงน้อยนะครับกว่าคนที่ไม่ดื่มเลยเนี่ย ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อีกงานวิจัยหนึ่งก็คือ ไวน์เนี่ยจะช่วยลดเรื่องของความเสี่ยง นะ ในการลดเรื่องของความจำเสื่อม นะครับมันก็แปลกอยู่เหมือนกันนะครับว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะไปลดในส่วนของ ความจำเสื่อมได้ยังไงก็เพราะว่ามันมีเรื่องของอะไรครับเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระนั่นเอง นะครับมันก็จะไปช่วยเรื่องของ อ่า การชะลอ นะครับเรื่องของสมองเสื่อมนั่นเอง นะครับ ก็ไวน์แดงตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะมีประโยชน์ นะครับ ในเรื่องของไขมันด้วย นะครับ มีประโยชน์ยังไงนะครับ ไวน์แดงเนี่ยมันจะช่วยนะครับ เพิ่มในส่วนของไขมันดี และก็ลดในส่วนของที่เป็นไขมันเลวหรือว่าคอเลสเตอรอล นะครับ จากการวิจัยเหมือนกันนะครับ คนที่ดื่ม ไวน์ หนึ่งถึงสอง แก้วเนี่ยเป็นเวลา สี่ สัปดาห์ติดต่อกันเนี่ยจะสามารถเพิ่มเรื่องของไขมันดีได้อยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะดีกว่าคนที่ดื่ม น้ำเปล่าทั่วไป โดย standard ในการดื่มนะครับสำหรับผู้หญิงเนี่ย นะครับจะอยู่ที่ หนึ่ง แก้วต่อวัน นะครับ ส่วนสำหรับผู้ชายเนี่ยจะอยู่ที่ สอง แก้วต่อวันนะครับ เรามาดูข้อควรระวังกันหน่อยนะครับว่าการดื่มไวน์เนี่ย นะไม่ควรดื่มตอนที่ท้องว่าง นะเพราะอะไรนะเพราะว่ามันจะส่งผลเรื่องของการมึน การเมาและก็ทำให้เรื่องของ อ่าการเสียการทรงตัวหรือว่าการเดินเซพวกนี้ นะแล้วก็จะมีผลต่อสมรรถนะนะในการขับขี่ นะผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย ก็ไม่ควรที่จะไป ขับรถนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่นะครับ ควบคุมน้ำหนักอยู่เนี่ย เนี่ย ไวน์ตัวเนี้ยมันก็จะมี เรื่องของแคลอรี่นะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะครับ การดื่มไวน์เนี่ย จะมีแคลอรี่แคลอรี่ตัวเนี้ยมากกว่า เบียร์อยู่ถึง สองเท่าด้วยกัน โดยเฉพาะนะครับ ไวน์ขาวนะครับ ก็จะมีผลกับการลดน้ำหนักด้วยนะครับสำหรับคนที่ กำลังลดน้ำหนักอยู่ นะครับ ส่วน การดื่มที่มันมากเกินไปเนี่ยมันก็จะส่งผล นะครับในเรื่องของ การทำงานของตับ อย่างเช่นเรื่องของ ตับแข็งนะครับ เป็นไงกันบ้างครับนะหลังจากที่ได้ฟัง นะข้อมูล ไปแล้วนะ นะครับการดื่มอะไรต่างๆตัวนี้มันก็จะมีทั้ง ประโยชน์นะและก็มีโทษ นะครับอยู่ในตัวของมันด้วยเช่นกันนะครับการดื่มในปริมาณที่เหมาะสมก็จะส่งผลในเรื่องของ อ่า การเพิ่มประสิทธิภาพนะให้ มีผลดีต่อสุขภาพนะแต่ถ้าเกิดว่าเราดื่มมากเกินความจำเป็นมันก็จะเกิดเรื่องของ ผลเสียนะครับกับสุขภาพของตัวเราเองนะครับ ก็ มาพบกันใหม่นะครับสำหรับ Podcast แบบสบายๆตามสไตล์พี่ปอนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ